สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เฮาจะทำชะครามชุบไข่ทอดกิ๋นกับน้ำพริกกะปิกั๋นนะเจ้า อันนี้อันซื้อมาจากอัมพวานะ วันนี้เพื่อนจะเจียวให้กิ๋นนะจ๊ะ ก็ทำเหมือนชะอมทอดทุกประก๋านเลยเจ้า เปลี่ยนจากชะอมเป็นชะครามนะเจ้า ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยก็มาคลุกไข่นะเจ้า เฮาจะบ่ใส่ซอสหรือว่าใส่น้ำป๋าใส่เกลือสักอย่างนะเจ้า เพราะชะครามมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปชิมด้วยกั๋นว่ารสชาติมันจะเป๋นจาใด หมูหรือจานะเจ้า มันจะเค็มหรือบ่เค็มนะเจ้า เฮาก็มาหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นเหมือนชะอมนะคะ แยกบ่ออกเลยนะเจ้า อันไหนชะอมชะครามนะเจ้า อันนี้ชะอมนะคะ อันนี้ชะครามนะเจ้า ไปชิมด้วยกั๋นเนาะ
วันนี้พาชิมชะครามชุบไข่ทอดนะคะเพื่อน ชะครามกับชะอมนะ ทอดออกมาหน้าตาเหมือนกันเลย ไม่เค็มนะเพื่อนๆ ไม่เค็มอย่างที่คิดนะ ตอนแรกอะ เราชิมแบบชะครามดิบๆ รสชาติมันจะเค็มๆ นะ พอเอามาชุบไข่ทอดก็มันๆ อร่อยอะ ออกแนวหวานๆ ด้วยซ้ำ ไม่เค็ม มันไม่ได้หวานเจี๊ยบนะ คือหวานผักอะ หวานรสชาติผักอะ เออ จิ้มกับน้ำพริกกะปิอร่อยมาก เอาไปแกงส้มอะ กำลังได้ คือเขาไม่ได้เค็มอะ ไม่ได้เค็มปี๋อะ อร่อย ชะครามชุบไข่ทอดนะคะ เข้าปาก